เป็น Ford Fiesta นะครับถอด Fiesta แล้วก็ถอดออกไปแล้วถอดท่อน้ำพัดลมถอดกรองออกไปแล้ว นะครับ พัดลมถอดไปแล้ว อยู่ข้างล่างนี้แหละพัดลมเอาข้างล่างนี่ ลมออกข้างล่างนี่แหละ พัดลม ออกไปแล้วครับพัดลม Ford Fiesta ออกไปแล้วนะครับแผง นี่เราก็สไลด์ออก นี่ก็สไลด์ออก แล้วก็แผงขึ้น แผงออกไปแล้วครับ Ford Escape ถอดแผงออกไปแล้วครับ ก็ยึดกับมะน้ำอย่างนั้นนะครับยึดกับมะน้ำ ก็ลงข้างล่างเอาลงข้างล่างเลย ลงมาลงข้างล่างนี่แหละ คอมตัวนี้ Ford Forest มันไม่มีตัวตั้งเราต้องงัดออกนะ เราต้องใส่ไขควงงัดสายพานออกเลยแล้วก็หมุน ออกไปเลย เพราะว่าไม่มีตัวตั้งรุ่นนี้ ก็ต้องหมุนออกเอาเงี้ย เอาสายพานใส่ไขควงงัดเอา ไขควงงัดแล้วก็เรียกอาจารย์ลืมถ่ายตรงนี้งัด ให้สายพานหลุดแค่นั้นเองเพราะรุ่นนี้ไม่มีตัวตั้ง ตัวนี้มีตัวตั้งนะตัวนี้ Ford Fiesta Ford Fiesta รั่วนะครับรั่ว Ford Fiesta Ford Fiesta แผงรั่วนะครับรั่ว เติมยาบ่อย Ford Fiesta มันนะครับแต่เติมมันก็ จางใช้แอปโปเนี่ยครับแอปโป เติมไปเลย นี่ Ford Fiesta นะครับ Fiesta แผงรั่วถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ น้ำมันคอมเราก็คำนวณเอาครับเราจะเติมแค่ไหน มันแห้งเยอะน้ำมันมันแห้งไม่มีนะ เราก็คำนวณเอา เติมแค่ไหน อันนี้ใส่คอมมาแล้วนะครับ ใส่คอมมาแล้วที่นั่นนะ Ford Fiesta ได้ใส่สายพาน สายพานตัวนี้มันต้องเข็นเข้าต้องหมุนเข้า เราใส่ท่านี้แล้วก็ เบอร์19หมุน นะครับเราก็จะใช้เบอร์19หมุน เดี๋ยวเรา เบอร์19หมุนเราก็ใส่แค่นี้แหละมือนึงจับ สายพานไว้ มือนึงจับสายพานไว้แล้วก็มือนึงก็หมุน เข้าไปเรื่อยอาจารย์ไม่มีมือทำ มันมีถ่ายให้ดูถ้ามันมีถ่ายให้ดูจะถ่ายให้ดู แล้วก็หมุนสายพานเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลย ใส่เข้าได้ที่แล้วก็หมุนเข้าไปเลย สายพานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปให้มันเข้าที่เข้าทางนั่นเองแหละ เพราะมันไม่มีตัวตั้งมันต้องหมุนเอาหมุนเอาหมุนเข้าตัวนี้ เป็นหลักหมุนถ้ามันปลิ้นกันหมุนย้อนไปย้อนมาให้มันเข้าแค่นั้นนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับใส่ไปเรียบร้อยแล้ว หมุนข้างบนนะ ใส่แผงนะครับใส่แผงใส่ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างขึ้นมา ข้างล่างเนี่ยเราก็ยกขึ้นมาเลย ข้างล่างขึ้นมานะครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาแผงขึ้นมาแล้วพร้อมหม้อน้ำ หัวสายใส่เรียบร้อยแล้วหัวสายใส่เรียบร้อยแล้วครับหัวสาย ใส่หัวสายก่อนใส่หัวสายเรียบร้อยแล้ว จะละเอียดเรียบร้อยเดี๋ยวเอาขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาทั้งหม้อน้ำนะครับ เอาขึ้นค่อยขึ้นขึ้นค่อยขึ้นมา นี่ทำคนเดียวแล้วทำคนเดียวต้องทำสองมือทำมือหนึ่ง จับกล้องมือหนึ่งฉายนะครับนี่ก็ใส่เข้าที่เข้าทางนะครับ ดูมันเข้าที่เข้าทาง อันนี้ ใส่ลงข้างล่างนี่แหละครับใส่ข้างล่างขึ้นไป ใส่ข้างล่างขึ้นไปเหมือนเดิม ทำงานมือเดียวอย่างนี้แหละครับ เอามือหนึ่งจับกล้องมือ หนึ่งจับกล้อง โอเคเดี๋ยวไปจับข้างบนทีนี้ พัดลมก็ขึ้นมาจากข้างล่างนั่นแหละครับขึ้นมาจากข้างล่างนั่นแหละยัดขึ้นมาขึ้นง่ายๆตัวนี้ แล้วก็มาหาเสียบ เข้าที่เข้าทางนั่นเอง โอเคนะครับตรงนี้ประกอบเรียบร้อยหมด หม้อน้ำ น้ำเนิ้มเติมเรียบร้อย กองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะครับ สายกรองอากาศทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้ว สตาร์ทเครื่องนะครับเติมยาแล้ว เติมยาแล้ว ความร้อนทำงานแล้ว ตัดแล้วครับตัดแล้ว ตัดที่ 1.8 องศา ทำแล้ว เรียบร้อย ได้เลย Ford Fiesta เรียบร้อยนะครับเติมยาเรียบร้อย เติมยาเรียบร้อยเปลี่ยนแผง ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ แผงรั่ว โอเคนะครับ เย็นหนาวครับที่ก็ หนาวก็เอาฮีตเตอร์เข้ามาช่วยหน่อย จะฮีตเตอร์เข้ามาช่วยนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ปรับสโมนะครับเป็นตัวปรับฮีตเตอร์ โอเค ลง 1.8 นะครับที่ 1.8 Ford Fiesta โอเคนะครับ